โทรจากกริ่งมาจอหนึ่ง รับสาย
Please talk.
เราสามารถเห็นบนหน้าประตูได้ว่าใครมารออยู่นะครับ กดปลดล็อก
The door is open.
The door is open นะครับ สวัสดีครับ ธงชัยนะครับจาก Siamallsystem นะครับ เอ่อผมได้จอตัวนี้มานะครับ เป็นขนาดไซส์เดียวกับรุ่นเดิมที่ผมเคยทำทดสอบไว้นะครับ ของเดิมเนี่ยผมจะใช้จอที่เป็นจากข้างกล่องนะครับเขาก็จะเขียนว่าเป็น ไอ พี Video Intercom Indoor Station นะครับ ทีนี้ผมได้ตัวใหม่มานะครับ เป็นเป็นแท็บเล็ตนะครับ ซึ่งจะเป็น โอ เอส แบบ Android นะครับ นี่หน้าตามันจะต่างกันเห็นไหมฮะ เดี๋ยวให้ดูตอนบูตอ่ะผมจะลองทดสอบปิดเปิดหนึ่งรอบนะครับ ว่าตอนบูตเนี่ยหน้าตาเป็นไงนะครับ ถอดปลั๊กกลับแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูตอนตั้งแต่เริ่มบูตนะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไงวันนี้ เราจะทำการทดสอบจะแสดงการตั้งค่านะครับ โดยจำลองว่าตัวนี้คือตัว Face Scan นะครับ อยู่หน้าบ้านนะครับ ซึ่งสามารถทำหน้าที่เป็น Video intercom ได้นะครับ เราต้องการ solution คือ กดเรียกจากกริ่งหน้าบ้านเนี่ยนะครับ กดเรียกมายังจอหนึ่งได้ หรือกดเรียกมายังจอสองได้อ่ะตอนนี้บูตมาเป็น Android เห็นไหมครับ อันนี้เพิ่งเพิ่งเคยเห็นนะครับ ก็เลยลองทดสอบรีวิวให้ดูนะครับ เออก็แปลกดีนะครับ หลังจากที่จอแท็บเล็ตบูตขึ้นมานะครับ นี่ อันนี้เป็นแกะกล่องเลยครับ ของใหม่แกะกล่อง เราต้องทำการ activate นะครับ ด้วยการกำหนดรหัสผ่าน เงื่อนไขคือมีตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวเล็กผสมตัวใหญ่ และมีตัวเลขขั้นต่ำแปดหลักครับ ใส่สองครั้งครับเพื่อยืนยันครับ มันจะมีบอกความยากง่ายนะครับ strong นะครับก็นี้ก็จะถึงสุดละ มีความยากนะครับ ต่อไปครับรับ ไอ พี อัตโนมัติครับผม Network Setting กด next อ่าเนี่ยครับ มันจะมีระบบวิสาในการค้นหาตัว Face Scan นะครับ ผมก็มันขึ้นมาละนี่ ผมก็กดเข้าไปครับ ให้มันเป็นสีฟ้าขึ้นมาเข้มๆนะครับ แล้วก็กด finish อ่ะเดี๋ยวลองทดสอบเลยครับ น่าจะแค่นี้ อ่ะเดี๋ยวเราสำคัญครับ ตั้งเวลาครับอ่าอันดับแรกอย่าอย่าลืมฮะตั้งเวลา เดี๋ยวขอตั้งเวลาก่อนนะครับอ่ามาที่ หน้าจอหลัก นะครับ นี่คือหน้าจอหลักนะครับผมเป็นรูป Android ซึ่งแตกต่างกับตัวนี้เห็นไหมครับแตกต่างกันเลยนะครับ กดไปที่เฟืองครับทางซ้ายมือนะครับ ปกติเมนูมันจะซ่อนอยู่นะครับ อีทีเนี่ยมันซ่อนอยู่เห็นไหมครับ กดขึ้นมาไปที่เฟืองครับ ฝั่งขวาเป็นเมนูหลักครับ มี ห้า เมนูหลักนะครับ อันแรกคือ call setting นะครับ อยู่ข้างบน ตั้งค่าการโทรครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับ เมนูที่ สอง ครับ Wi-Fi setting ครับ ไม่ได้ใช้งานผมเสียบสายแลนนะครับ อันที่ สาม preference นะครับ เกี่ยวกับการตั้งขโมยนะครับ การตั้งตั้งระบบการขโมยนะครับ ไม่ได้ใช้ครับผม งานนี้รูปเฟืองครับ General setting นะครับอ่าผมไปตั้งเวลาก่อนอันดับแรก Sync time นะครับ Enable เอ็น ที พี ตั้งเวลาบวกเจ็ด Thailand ครับ บวกเจ็ด Thailand นะครับ ครับโอเค ผมตั้ง time server ครับ เอาเป็น Sync time นะครับ เมนูออกมาให้ระบุเป็น ไอ พี นะซะงั้นเดี๋ยวผมไปหาทีหลังครับผมไม่เป็นไรครับ เอาไว้ก่อนนะครับ มันจริงๆมันควรจะใส่เป็น domain name ได้นะครับ แต่ตอนนี้เวลาตรงแล้วครับ เวลาตรงเวลาเป็นปัจจุบันแล้วครับ ตั้งตั้งรูปแบบปฏิทินครับ เป็น month day year นะครับ เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ กดออกมาครับ นี่คือเมนูปรับความสว่างครับ เราเลื่อนปรับความสว่างได้นะครับ ต่อไปครับ อันล่างสุดครับ รูปประแจเฟืองนะครับ นี่ครับผม เราเข้ามาตั้งค่าครับ เมนู Advanced Settings นะครับ มาที่แถบที่สองครับ Configuration นะครับ ใส่ Password ที่เราใช้ตอน Activate อุปกรณ์ครับ โอเคไปครับ โอเคครับ ฝั่งขวามือมี ห้า เมนูหลักครับ เมนูแรกครับ เมนู Indoor Station Settings นะครับ อันแรกครับผม เมนู Indoor Station Type นะครับ ตัวนี้เป็น Indoor Station ครับ ต่อไปครับ Room Information ครับ Default มันเป็นหนึ่งนะฮะ ก็ให้เป็น Room หนึ่งนะครับ ที่ตั้งค่าไว้ Zip ไม่ได้ใช้ครับ Live View ไม่ได้ใช้ครับ Live View นี่คือดูภาพค้าง สามสิบ วินาทีครับ เมนูหลักทางขวามืออันที่สองครับ รูปโลกครับ ไอ พี นะครับ เราตั้งแล้วครับ รับ ดี เอช ซี พี ครับ อันที่สามครับ เป็นรูปเป็นเมนู Device Management นะครับ ซึ่งตอนนี้มันถูก อ่า มามันมันค้นหานะครับ ตัว Face Scan หน้าบ้านนะครับ แล้วก็ ไอ พี ก็จำไว้แล้วนะครับ ที่เราทำไว้ตั้งแต่ตอนเป็น ที่มันบูตเครื่องมานะครับ เป็นวิสานะครับ ก็เท่านี้ครับผม เมนูหลักอันที่สี่นะครับ รูปประแจกับเฟืองนะครับ ก็เป็นการ restore การอัปเกรดนะครับ ไม่ได้ใช้ครับ อันที่ห้านะครับ เป็นรูปนี้ เป็น third party app ไม่ได้ใช้ครับ อ่ะตอนนี้ก็น่าจะทำงานได้แล้วนะครับ เราลองทดสอบอันดับแรก ลองกดสั่งปลดล็อก ตัว Face Scan นะครับ
The door is open.
อ่าบนหน้าจอจะขึ้นว่า unlocking succeeded
The door is open.
อ่าส่วนฝั่ง Face Scan ก็จะขึ้นคำว่า the door is open นะครับ ก็ถ้าคนที่อยู่หน้าประตูเนี่ย ได้ยินคำนี้ก็ผลักประตูเข้ามาได้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวจะลองกดโทรนะครับ กดโทรจากกริ่งหน้าบ้านเข้ามานะครับ จาก Face Scan หน้าบ้านนะครับ ผมก็จะชอบใช้คำสลับกันนะครับ กริ่งกับ Face Scan ความหมายมันคือตัวเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ได้หลายอย่างเลย ตัวนี้เป็นทั้งกริ่งได้ เป็น Face Scan ได้ เป็นทั้ง อินเตอร์คอมได้นะครับ เป็น video intercom กดเครื่องหมายรูป โทรศัพท์ครับ ตัวนี้คือจอเบอร์หนึ่งครับ กดเบอร์หนึ่งครับ แล้วกดโทรออกปุ่มสีเขียวครับ
The call is rejected.
อ่า มีปัญหา มันเตะ มันตัดสายทิ้งอ่ะ เดี๋ยวผมแก้ไขอีกทีนึง อ่าครับ ตอนนี้คือเอาไว้ก่อนนะครับ มันเตะสายทิ้ง ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะครับ แปลกดี อ่า เป็นสังงั้น
The call is rejected.
โอเค เออ ก็แปลกดีนะครับ จู่ๆก็ตัดสายทิ้งนะครับ เดี๋ยวมาหาวิธีการแก้ โอเค ไม่เป็นไรครับ เรากลับมาที่จอตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นจอ รุ่นแรกๆนะครับ เป็น Indoor Station นะครับ วิธีการตั้งค่าก็ทำการ ใช้โปรแกรม เอส เอ ดี พี Activate แล้วก็ตั้งค่า ไอ พี นะครับนี่เรียบร้อยนะครับ โอเค เมนูหลักเป็นอย่างนี้นะครับ Setting ครับ ฝั่งขวาสุดรูปเฟืองครับ โอเค เมนูหลักทั้งทางขวามือจะมีแค่สี่อันเห็นไหมฮะ ตัวนี้จะมีห้า ห้าอันนะครับ มีสี่อันนะครับ แล้วก็ เลือกลงมาที่ อันที่สองครับ เป็น Shortcut Setting นะครับ อันนี้มันยังไม่ได้ใช้ตอนนี้ครับ อันที่สามครับ เป็นรูปเฟืองครับ เป็นการตั้งค่า Password ตั้งเวลาต่างๆนะครับ อันนี้ผมก็ตั้งไว้แล้วนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ปรับความสว่างได้นะครับ อันที่สี่ครับ เป็นรูปเหมือนคล้ายๆ Equalizer ครับ ไปครับ นะครับ เมนู Advanced Settings นะครับ ผมพี่ไปที่เมนู Configuration ครับ ใส่รหัสผ่านครับ เรียบร้อยครับ กดโอเคนะครับ เมนูหลัก ของเมนูนี้จะมีอยู่ สี่ใหญ่สี่ย่อยนะครับผม อันแรกเป็น local information บ่งบอกว่าตัวมันเองเนี่ยสถานะเป็นยังไงนะครับ เอาไปอันแรกก่อนนะครับ Indoor Station Type นะครับผม ตัวนี้เป็น Indoor Station นะครับ อันที่สองครับ ทางขวามือครับ เป็นรูปโลกก็คือเป็นการตั้งค่า ไอ พี ครับ อันที่สามครับ Device Management นะครับ แถวแรกจะเป็น Main Door Station นะครับ มันให้เราเข้าไปกดเพื่อค้นหาตัว Face Scan นะครับ นี่จะมีตัวขึ้นมาเป็นเนี่ยฮะ แล้วก็กดให้มันเป็น มันจะมีบอก Serial Number รุ่น ไอ พี นะครับเช็คให้ตรงนะครับอ่าสถานะคือ Activate แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ทำการกดให้เป็นสีส้มครับ แล้วก็ถ้าไม่เจอก็ลองกด refresh ดูครับ นี่มีปุ่ม refresh อยู่นะครับ อย่าลืมกดเปิด auto search นะครับ ปกติถ้าเราปิด มันจะอย่างนี้นะครับ เราค้นหาได้นะครับ ก็กดกลับไป มันก็จะเอาเชื่อมโยงสองอุปกรณ์เข้าหากันนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ต่อไปครับไปตั้ง เกี่ยวกับหมายเลขห้องครับอ่านี่ครับผม หน้าแรกครับ local information มาที่แถวที่สองครับ room information ครับ ผมตั้งให้ห้องนี้เป็นหมายเลขสองนะครับ นี่ room number สองตามสติกเกอร์ผมนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรนะครับ ลองดูภาพบนหน้าจอว่าภาพมันขึ้นไหมนะครับ เราจะใช้เมนู Live View นะครับ เพื่อดูกล้องจากบนตัว Face Scan นะครับ Live View ครับ Door Station นะครับ Main Door Station กดเข้าไปครับ นี่ครับ เห็นคนที่มาอยู่หน้าประตูนะครับ แล้วก็กดคุยได้
Please talk.
มันหอนเพราะ ว่า
Voice talking ended.
ไมค์กับลำโพงอยู่ใกล้กันนะครับ ลองกดปลดล็อกครับ
The door is open.
The door is open นะครับ อีกทีนะครับ
The door is open.
บนหน้าจอจะขึ้นว่า unlocked นะครับ เราสั่งปลดล็อกประตูนะครับ ที่อยู่บนที่ต่อพ่วงกับตัว Face Scan ได้ โอเค ลองโทรเข้ามานะครับ ลองกดโทรเรียกจาก Face Scan นะครับ กดรูปโทรศัพท์ครับ ตัวนี้เป็น room เบอร์สองครับ เนี่ยมันจะโชว์บนหน้าเครื่องนะฮะ room number two กดเบอร์สองครับ กดโทรออกครับ อ่าเนี่ยครับ โทรได้ไหมครับ จากกริ่งหน้าบ้านโทรมาได้นะครับ ลองกดรับสายครับ
Please talk.
เนี่ยหอนนะฮะ ปรับ volume ปรับปิด ปิดเสียงได้นะครับ ตัดเสียงได้นะครับ กดปลดล็อกครับ
The door is open.
The door is open
The door is open.
อ่า The door is open ผ่านครับ
Voice talking ended.
อ่า ก็ Face Scan กับจอสองคุยได้แล้วครับ อ่าเราลอง เดี๋ยวลองให้จอสองนะครับ room สองเนี่ยคุยไปยัง room หนึ่งนะครับ ก็กดรูปเครื่องหมายคอครับ กดเบอร์ห้องครับ กดตัวนี้คือ room หนึ่งครับ กดเบอร์หนึ่งนะครับ กดโทรออก นี่ครับ โทรหากันได้ เหมือนโทรศัพท์ภายในนะครับ Room หนึ่งรับรับสาย สวัสดีครับ ทดสอบเห็นไหมฮะ เสียงก้องเพราะลำโพงกลับมาอยู่ใกล้กัน โอเค ก็ผ่านแล้วครับการตั้งค่าที่เหลือปัญหาเดียวคือทำไม Face Scan โทรมายังจอหนึ่ง room หนึ่งเนี่ย มันถึงได้ตัดสายทิ้งนะอันนี้ก็เดี๋ยวต้องหาข้อมูลมาแก้ไขทีนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือมันทำงานได้แล้วนะครับอ่ะลองโทรอีกทีนะครับอ่ากดหนึ่งครับ โทรออกอ่ะได้แล้วครับ นี่มีการโทรมานะครับ บนหน้าจอจะเขียนว่า community หนึ่ง building หนึ่ง unit หนึ่ง main door station door station มีการโทรโทรเข้ามา calling รับสายครับ
Please talk.
ทดสอบทดสอบอ่ากดปลดล็อกประตูครับ
Voice talking ended.
อ้าวผมกดผิดอีกทีนะครับ กดหนึ่งครับ กดหนึ่งโทรออกครับ โทรจากกริ่งมาจอหนึ่งรับสาย
Please talk.
เราสามารถเห็นบนหน้าประตูได้ว่าใครมารออยู่นะครับ กดปลดล็อก
The door is open.
The door is open นะครับ
The door is open.
บนนี้ข้อความจะเป็น
Voice talking ended.
unlocking succeeded นะครับ ส่วนบนนี้จะเป็น unlocked เฉยๆนะครับ อันนี้ก็สามารถสั่งปลดล็อกประตูได้ ผมไม่แน่ใจว่าที่มันจู่ๆมันได้เองเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเรามาตั้งค่าตรงนี้หรือเปล่านะครับ มันก็เลยสามารถคุยกันได้นะครับ ก็เป็นบั๊กนิดนึงนะครับ อาจจะต้องลอง reboot แล้วลอง restart อะไรอุปกรณ์ดูนะครับ แต่ตอนนี้คือมันผ่านแล้วนะครับ ใช้งานได้ เราทดสอบกดเรียกจาก room หนึ่งจาก room สองเป็น room หนึ่งผ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเรียกจาก room หนึ่งมา room สองจะดูว่าเมนูเนี่ยมันอยู่ตรงไหน หาไม่เจอ ไม่มีเมนู <laughs> ก็แปลกดีครับ มีแต่ปุ่มรูปรปภรูปรูปรปภก็กดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าใช้งานจริงอ่ะอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้คือทดลองให้รู้แล้วว่า จาก room หนึ่งกดมา room สองเนี่ยผมยังหาปุ่มกดไม่เจอครับ แต่ว่าโดยการใช้งานเนี่ยก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมโอเคครับ นี่ก็เป็นการตั้งค่าแบบว่าจิ้มบนหน้าจอครับ ไม่ต้องใช้คอมเลยครับผม ก็การตั้งค่าก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ